สวัสดีครับท่านผู้ฟังปักหมุดที่รักทุกท่านครับ คลิปนี้เรามาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับกันสักเรื่องสองเรื่องครับ เรื่องแรกนั้น เป็นเรื่องเกี่ยวกับผีที่อู่ต่อเรือของพระเจ้าตากครับ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันครับ สี่หนุ่มที่นั่งล้อมวงกินเหล้ากันหน้ากระท่อมเล็กๆริมคลองนั้น ต่างกำลังปรึกษากันอย่างเคร่งเครียด คนร่างใหญ่กว่าเพื่อนนั้นชื่อแผน อายุเลยสามสิบ คนร่างผอมเรียวชื่อสังอายุใกล้เคียงกัน แต่เจ้าสองคนหลังนั้น อายุน้อยกว่าชื่อเจ้าสอน น้องชายของสัง ส่วนอีกคนชื่อเวียงหลานชายของแผน ของที่ถืออยู่ในมือของแผนนั้น เป็นเหมือนคันช่องหรือกระจกโบราณ แต่มันเป็นอันเล็กๆเท่านั้น ส่วนที่เป็นกระจกนั้นเป็นทองเหลืองแต่กรอบของมันเป็นทองคำหุ้มเรียงเอาไว้ แม้ว่าอันจะไม่ใหญ่นัก แต่ค่าของมัน หากเอาไปขายก็คงได้หลายตังค์อยู่ ข้าว่าตรงนั้น มันจะต้องมีสมบัติอย่างเนี้ยตกอยู่อีกอย่างแน่นอนเลยว่ะ แผนว่าของนี้เขาได้มาจากในแม่น้ำหน้าอู่เรือพระเจ้าตาก ริมแม่น้ำจันทบุรีนั่นเอง บริเวณนี้ทางกรมศิลปากร ได้ขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งโบราณคดีเอาไว้ อยู่ในตำบลเสม็ดงามตำบลหนองบัว จังหวัดจันทบุรี ก็ลองเอาไปขายดูสิวะจะได้สักเท่าไหร่ สั่งเอ่ยยังออกความเห็น แผนเองก็เห็นด้วย ครู่ต่อมาทั้งสี่คนก็แต่งตัวออกจากบ้านไปยืมรถเครื่องปากซอยได้สองคัน ก็บึ่งไปยังจังหวัดจันทบุรีเพื่อขายของที่ได้มา เย็นวันนั้นเองหน้ากระท่อมของแผนก็เมากันเพียบ เพราะเงินที่ขายของมานั้น แบ่งกันได้คนละหมื่นเศษ แล้วยังเหลือเอามาเลี้ยงเหล้ากันอย่างเหลือเฟืออีกด้วย อาเสียโง่ผู้ซื้อบอกกับทั้งสี่ว่า ไปหามาอีกนะ นี่มันของเมืองจีนแท้ๆเลยเว้ย มีเท่าไหร่ข้าเอาหมด ขณะที่กินเหล้าอยู่นั่นเองแผนก็เอ่ยกับพรรคพวกทันที นี่พวกเรา เราจะต้องไปเอามาให้ได้เลยนะ แถวนั้นมีคนเฝ้าอยู่เหมือนกันนะ เวียงทวง ก็เอาตอนดึกสิวะ เอาเรือจอดไว้ห่างๆแล้วก็ล่องน้ำงมกัน ใครมันจะสังเกตเห็นวะว่าเราทำอะไร คงคิดว่าเราหาปลานั่นแหละ แผนเสนอขึ้นมาอีก ใช่เอาตามที่พี่แผนบอกดีกว่า ไม่เอาวันนี้แล้วอ่ะจะไปเอาวันไหนวะพวกเรา ผมว่ามันจะต้องมีของอยู่แถวนั้นอีกแยะทีเดียวแหละ เพียงแต่มีใครสนใจเท่านั้นเอง เจ้าสอนเอ่ยเห็นด้วยทันที งั้นก็คืนนี้เลยไหมวะ สั่งก็เห็นด้วยเหมือนกันแต่ใจร้อน เอาก็เอาสิวะ เดี๋ยวให้เอสอนไปซื้อน้ำมันกับเสบียง ห้าทุ่มเราค่อยออกเรือจากบ้านกัน กว่าจะเล่นไปถึงที่นั่นก็สองยามกว่าๆได้เวลาลงมือพอดีแล้วพวกเรา จังหวะน้ำลงด้วยดิ แผนวางแผนการอย่างรวดเร็วซึ่งก็ไม่มีใครขัดข้อง สอนกับเวียงไปซื้อน้ำมันและก็เสบียงอาหาร กะจะไปกินกันกลางคืนแก้หิว สองผู้ใหญ่ก็ยังนั่งจิบเหล้ากัน ไม่กินมากแล้วเพราะตอนนี้รู้ว่าจะต้องออกทำงานกันอีก สองยามคืนนั้น เรือเล็กลำหนึ่งก็ลอยลำอยู่ริมแม่น้ำหน้าอู่เรือ ห่างจากตลิ่งเพียงเล็กน้อย น้ำตรงนั้นไม่ลึกมากนักพอมิดหัวลงไปเล็กน้อยเท่านั้น ทั้งสี่ผลัดกันดำน้ำโดยอยู่บนเรือคนหนึ่ง อีกสามคนดำลงไปในแม่น้ำ ซึ่งมองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากเอามือคลำๆไปเท่านั้น ดำกันอยู่นาน ไม่พบอะไรในย่านนั้นเลย ก็เลื่อนเรือให้ออกห่างไปอีกเล็กน้อย สั่งเป็นคนลงไปก่อนเพื่อน โดยเพื่อนและเด็กหนุ่มรุ่นอีกสองคน กำลังจีบเหล้าแก้หนาวกันอยู่ เฮ้ย ทำไมไม่เจออะไรเลยวะวันเนี้ย แผนบ่นพึมพำออกมาจากปากที่เขียวเพราะความหนาว อาจจะยังไม่เจอก็ได้นะพี่แผน ใจเย็นสิ เจ้าสอนตอบตัวเองก็หนาวเหมือนกัน ยังไม่ทันที่สองคนจะลงไป โดยให้เวียงเฝ้าเรือ สั่งก็โผล่ขึ้นมาพลางโยนสิ่งหนึ่งขึ้นมาข้างบน มันเป็นชามสังคโลกเก่าๆที่แตกเสียจนหมดราคาแล้วใบหนึ่งนั่นเอง ใกล้เคียงแล้วเว้ย ลองมีไอ้นี่แล้วก็จะต้องเจอแน่ๆเลยพวกเรา งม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 อีกเว้ยพวกเรา ทั้งสามตาลุกโพลงความหวังเกิดขึ้นมาอีกครั้ง แผนโดดตูมลงไปอย่างไม่รั้งรอ ตามด้วยสังที่ดำตามลงไปอีก พอทั้งสามดำลงไปเท่านั้น เวียงที่อยู่บนเรือ ก็เห็นว่ามีอะไรดำๆโผล่ขึ้นมาข้างเรือ ห่างเพียงเมตรเดียวเท่านั้น มันฉายไฟไปยังสิ่งนั้นก็ขนลุกสู้ตาค้าง เพราะมันเป็นวงหน้าของใครคนหนึ่ง หน้าเหมือนคนจีนแก่ๆ หนวดเครายาวรุ่มร่ามสายตาแข็งกร้าวคู่นั้น จ้องมองมาที่มันเขม็ง ปากเสยะยิ้มเหมือนเยาะหยัน ตอนแรกเวียงก็ตกใจเต็มที่ แต่ก็คิดว่าเป็นไอ้สอนนั่นเองที่แกล้งทำเป็นหลอก มันคงเอาหนวดเคราติดลงไปแล้วก็โผล่ขึ้นมา ครู่เดียวเจ้าสอนก็หมดอึดใจขึ้นมาก่อน แต่สองคนนั้นยังไม่โผล่เพราะสวมแว่นดำน้ำแบบสกินไดวิ่ง ทำให้พอยืดเวลาดำน้ำโดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมาอีก สอนเกาะข้างเรือเอาไว้ เวียงก็ร้องด่าทันที ไอ้สอนไอ้เวน มันเรื่องอะไรต้องมาหลอกกันด้วยวะไอ้บ้าเอ้ย ทำหน้าเป็นเจ๊กเป็นจีนไปได้ไอ้เวน สอนก็หันไปมองอย่างแปลกใจ อะไรของเองวะไอ้เวียงหลอกอะไรเอง ก็เองโผล่ขึ้นมาทำไมเมื่อครู่เนี้ยติดหนวดติดเขาหลอกข้าด้วยวะ สอนถึงกับสะดุ้ง ข้าไม่ได้หลอกเองนะเว้ย แล้วแล้วข้าจะหลอกเองทำไมกันวะ เฮ้ย เองไม่ได้หลอกแล้วใครหลอกวะเนี่ย เวียงก็เอ่ยอย่างแปลกใจ สักพักหนึ่งก็มีเสียงโครมมีเสียงใครโยนอะไรขึ้นมาจากในน้ำมันหล่นลงกลางลำ ทั้งสองหันไปดูก็เห็นเป็นก้อนกลมๆขาววับ เวียงใช้ไฟฉายส่องดูก็ตะลึง เพราะมันเห็นเป็นหัวกะโหลกผีขาววับหันหน้ามายิงฟันขาวร่อน เฮ้ย ใครเล่นบ้าอะไรอีกแล้ววะเนี่ย แล้วโยนหัวกะโหลกขึ้นมาทำหาอะไรวะ คราวนี้เวียงคิดว่าไม่ใช่สอน คงเป็นหนึ่งในสองที่อยู่ใต้น้ำนั่นเอง จึงได้หยิบหัวกะโหลกอันนั้นก็ขว้างออกไปจากเรือให้ไกลทางด้านริมฝั่ง ขณะเดียวกันทั้งสองก็โผล่ขึ้นมา นี่พี่แผน พี่แผนโยนหัวกะโหลกขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ย เวียงถามพี่ชาย เฮ้ย ข้าจะทำอย่างนั้นทำไมวะกลางค่ำกลางคืนอย่างเนี้ย แล้วพี่สั่งล่ะ เฮ้ยเปล่านะ มันเรื่องอะไรจะไปหลอกเองวะ สั่งปฏิเสธบ้าง ตอนนี้สอนและเวียงก็มองหน้ากัน มันชักยังไงยังไงแล้วเนี่ย เวียงเอ่ยแววตาฉายแววหวาดหวั่นขึ้นมาทันที อะไรของเองวะ เอ้า ข้าว่าไม่มีอะไรหรอกวะดำน้ำกันเถอะพวกเราเผื่อจะเจอสักชิ้นสองชิ้นจะได้กลับบ้านกัน สอนตัดบทแล้วก็ดำลงไปใหม่อีกครั้ง แผนกับสั่งก็ดำลงไปบ้าง ครู่ต่อมาสอนก็โผล่ขึ้นมา เขาโยนเจ้าสิ่งหนึ่งขึ้นมาบนเรือ ซึ่งตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร พลางร้องบอกเพื่อน เฮ้ยเอ็งดูสิว่าอะไรเหมือนหม้อว่ะได้หม้อทองคำแล้วก็ดูไม่จืดเลยนะเว้ยเฮ้ย เจ้าเวียงเข้าไปหยิบมันขึ้นมาก็ต้องชะงัก เพราะมันเป็นอันเดียวกันกับเมื่อครู่นี้ แน่นอน มันจำฟันที่เกข้างหนึ่งขึ้นมาได้ นี่นี่อะไรของเองวะ อะไรของเองวะทำหน้าอย่างนั้นน่ะ ยังไม่ทันที่เวียงจะตอบ สองคนที่ดำลงไปก็โผล่ขึ้นมาพร้อมกัน พร้อมกับโยนของขึ้นมาคนละชิ้น ไอ้เวียงมึงดูอีกทีสิว่าอะไรอะ ถ้าเป็นหม้อทองคำแล้วก็มึงดูไม่จืดเลยละ เจ้าเวียงก็ฉายไฟดูอีกครั้ง ก็เห็นว่าเป็นของสองอย่างที่เพิ่งโยนลงไปในเรือนั้นเป็นหัวกะโหลกผีทั้งสิ้น และหัวกะโหลกทั้งสามหัวนั้น กำลังหันมามองมันทั้งๆที่ไม่มีลูกในตา ฟันซี่โตๆนั่นเกเหมือนกันหมดทั้งสามหัว ราวกับว่าเป็นหัวกะโหลกที่พิมพ์มาจากพิมพ์เดียวกัน พี่พี่แผน มันหลอกฉันแล้ว แผนร้องออกมาอย่างตกใจ เขาเพ่นขึ้นมาบนเรือเมื่อเห็นว่าเจ้าเวียงนั้นมีอาการตกใจสุดขีด สั่งกับสอนเพ่นขึ้นมาบ้าง สายตาทุกคู่ที่จ้องตามสายตาเจ้าเวียง ก็พบว่าหัวกะโหลกทั้งสามหัวนั้นมันหายไปแล้ว เหลือแต่หน้าตาแปะแก่สามคนซึ่งหน้าเหมือนกัน หน้าเหี่ยวย่นตาลึกโหลผมยาวปะรุ่ยไร่กับพื้นเรือ หนวดยาวเฟื้อยแหลมราวกับหางกระแต หน้าตาของแปะแก่นั้นมันน่าเกลียดน่ากลัวจริงๆมันแสยะยิ้มเอ่ยเสียงดุดันออกมา ชนิดทำให้ทั้งสามหัวใจแทบวาย
อยากได้สมบัติกูเหรอ กูไม่ให้พวกมึงหรอกไอ้พวกระยำ ไอ้โลภมาก กูสงสารให้ไปอย่างหนึ่งแล้วก็ยังไม่พอ อยากจะเอาอีก ลงไปอีกสิกูจะตัดหัวพวกมึง เหมือนกับที่กูถูกทหารไทยเคยตัดหัวมาแล้ว
พูดจบ หัวตาแปะทั้งสามหัวนั้น ก็กระโดดลงไปในแม่น้ำ และจมหายไป ทิ้งเพียงเสียงแหบที่ดังกังวานเอาไว้ ทั้งสี่ไม่ได้คิดอะไรอีก นอกจากติดเครื่องเรือและก็หนีลูกเดียว เรื่องนี้มารู้กันในวันรุ่งขึ้น แผนมีสติดีกว่าเพื่อน ได้มาขอให้คนทรงที่ศาลพระเจ้าตากประทับทรงก็ได้ความว่า ตาแปะแก่นั้น ก็คือเจ้าของเรือสำเภาจีน ที่ขัดพระราชอาญา จึงถูกสั่งประหารชีวิต เมื่อคราวที่พระเจ้าตากสินระดมเรือเพื่อรวมเป็นกองทัพเรือมากู้ชาติที่อยุธยา ทรัพย์แผ่นดินเหล่านั้น แม้ว่าจะมีค่าเท่าใด แต่ถ้าไม่มีบุญวาสนาแล้ว ก็ยากที่จะได้เป็นเจ้าของครับ เดี๋ยวมาฟังเรื่องต่อไปกันเลยครับ ผีเขมรที่ตุลสะแลง ถ้าเอ่ยถึงโรงเรียนมัธยมตุลสะแลงแล้ว ทั่วโลกจะรู้จักว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ฆ่าล้างโคตรสมัยที่เขมรแดงเรืองอำนาจอยู่ เชื่อหรือไม่ครับ ว่าระยะเวลาแค่สามปี จากคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง เจ็ดสิบแปด นั้น เขมรแดงได้ฆ่าชาวกัมพูชาด้วยกันเองเสียกว่า หนึ่งล้านห้าแสนคน แต่ในการประเมินอย่างไม่เป็นทางการนั้น กล่าวว่ามีเขมรเสียชีวิตจากการฆ่าล้างโคตรทั้งสิ้นกว่าสามล้านคนครับ ก็หนักเอาการอยู่นะครับ คาดกันว่ามีหลุมฝังศพใหญ่ๆที่ฝังคนเป็นเรือนพันมากกว่าหนึ่งร้อยหลุมทีเดียวครับ ครับ ไปฟังเรื่องราวของผีเขมรที่ตุลสะแลงกันครับ เมื่อรัฐบาลกัมพูชาภายใต้การนำของนายพลลอนนอน ซึ่งได้รับการหนุนหลังจากอเมริกาเข้าปกครองประเทศ เขมรแดงที่ได้รับการสนับสนุนจากจีนแดงก็เริ่มแข็งกล้า ทำการต่อสู้กับฝ่ายอเมริกาที่เข้ามาช่วยลอนนอนเต็มตัว มีการทิ้งระเบิดทั่วเขตยึดครองของเขมรแดง และในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า วันที่สิบเจ็ดเมษายน เขมรแดงก็ได้กำชัยชนะเด็ดขาด ด้วยการยึดเมืองต่างๆเอาไว้ และฝ่ายรัฐบาลได้วางอาวุธยอมแพ้ เขมรแดงภายใต้การนำของนายพรพจน์ ก็เริ่มฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เพื่อนร่วมชาติของตัวเองอย่างเหี้ยมโหดที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ไม่นับคนเชื้อสายเวียดนามที่ถูกฆ่าล้างผลาญชนิดล้างหมู่บ้านทีเดียว เขมรแดงได้สร้างกำลังทหารใหม่ของตัวเองขึ้นมา ด้วยการนำเด็กๆมาฝึกตั้งแต่อายุยังน้อย เด็กจะถูกแยกจากครอบครัวทันที สร้างเด็กเหล่านั้นให้เป็นนักรบ มีโรงเรียนแห่งความทารุณโหดร้าย มีไว้ให้เด็กได้ฝึกนิสัยให้ติดนิสัยการทารุณโหดร้ายเพื่อฝังเข้าไปในสันดาน ชอบฆ่าคน ถือว่าการฆ่าศัตรูได้สักคนหนึ่งก็คือเกียรติอันสูงสุดที่ควรจะภูมิใจ นักรบเด็กเหล่านี้ ได้รับการขนานนามว่านักรบโยเทีย ซึ่งพรพจน์คุยนักคุยหนา ว่าไม่มีนักรบชาติไหนที่มีฝีมือและประสิทธิภาพในการรบเท่ากับนักรบโยเทีย และพวกโยเทียนี่ต่อมา ก็ได้กลายเป็นนักรบคู่ใจของพรพจน์ไป มีหน้าที่อารักขาเจ้านายอย่างเดียวเท่านั้น พวกเขมรแดงคัดค้านคำสั่งของพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า ด้วยการดูถูกดูหมิ่นนายเขียวสัมพันธ์ เคยกล่าวกับสีหนุในตอนหนึ่งว่า พระพุทธเจ้าก็คือประชาชน ประชาชนหมายถึงผู้นำเขมรแดง ที่สามารถจะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ประชาชนของกัมพูชาประชาธิปไตย จะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ พวกเราไม่มีใครเอาชนะได้ หากใครขืนเข้ามายุ่งจะต้องถูกกำจัด พวกเราซื่อสัตย์ต่อประชาชน เราจะทำอย่างไรกับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็ได้ พวกเขมรแดง คุยว่าตัวเองรบชนะอเมริกาที่ไม่เอาไหน ด้วยอาวุธที่ไม่ทันสมัยก็สามารถไล่อเมริกาตกทะเลไป แต่ข้อเท็จจริงแล้วแต่ในด้านความจริงเป็นการกระทำของเวียดนามทั้งสิ้นที่ให้ความสนับสนุนในด้านการก่อวินาศกรรม คนของเขมรเพียงเป็นผู้นำทางเท่านั้น เขมรแดงโดยพรพจน์และเขียวสัมพันธ์ได้ออกโรงเล่นงานผู้คนทุกระดับแม้กษัตริย์ในอดีตการก็ไม่เว้น กล่าวหาว่าไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าสุริยวรมันที่สองหรือมหาราชอย่างพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด และพระเจ้าแผ่นดินของเขมรทั้งหมด ประสบความล้มเหลวในการบริหารประเทศชาติ แต่พรพจน์เขียวสัมพันธ์ ปกครองประเทศแค่สี่ปีฆ่าคนกัมพูชาเสียสามล้านคน พวกเขมรแดง ได้กล่าวเอาไว้กับสีหนุ เมื่อครั้งที่สีหนุเดินทางกลับไปกัมพูชาตามคำเชิญของเขมรแดง นายเขียวสัมพันธ์นายซอนซานกับพรรคพวกก็ได้พูดกับสีหนุว่า ทหารของเขาไม่พอใจ ที่พรรคไม่อนุญาตให้พวกเขา บุกเข้าไปยึดกัมพูชากรอม ซึ่งอยู่ในประเทศเวียดนาม หรือบุกเข้าไปยึดเมืองตามชายแดนไทย ที่ครั้งหนึ่งเป็นของเขมรเช่นอรัญญประเทศสุรินทร์และจังหวัดตามชายแดนไทย เขมรแดงพยายามกำจัดบุคคลที่มีความสามารถ ปัญญาชนที่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์หรือแม้แต่สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์เองที่ไม่มีความกระตือรือร้นต่อระบบการเมืองของพลพต ต่างถูกกำจัดจนหมดสิ้น ผลก็คือขาดช่างเทคนิคที่จะทำงานเกี่ยวกับอาวุธที่จีนส่งเข้ามา ประเทศเขมรถูกควบคุมโดยคนเพียงสี่คนเท่านั้น คือนายพรพจน์กับภรรยา นายเอียงซารีกับภรรยา ระหว่างที่มีอำนาจปกครองประเทศอยู่นั้น เขมรแดงก็ได้ก่อความแค้นให้กับทั้งไทยและก็เวียดนามเสมอ แต่เวียดนามเจอเข้ามากกว่า เพราะคนเชื้อสายเวียดนามในเขมร ถูกฆ่าไปไม่ต่ำกว่า สี่แสนคน เพราะถือว่ามีจีนหนุนหลัง หลุมศพเพิ่มขึ้นมาเรื่อย โรงเรียนทรมานได้ฆ่าชีวิตผู้คนมากมายจนหาที่ฝังศพเกือบไม่ทัน ก็เลยต้องขุดหลุมใหญ่ๆฝังรวมกันเป็นหลุมใหญ่ๆไปเลย หลุมหนึ่งก็เป็นร้อยเป็นพันศพ และเขมรแดงก็กำแหงขนาดยามน้ำหน้าโซเวียตเข้าจนได้ เมื่อเข้าปลดปล่อยพนมเปญใหม่ๆ กองกำลังของเขมรแดง ก็เคลื่อนเข้ายึดสถานทูตโซเวียต เพื่อขับนักการทูตโซเวียตออกจากประเทศนั่นเอง ปลดธงโซเวียตลง แต่นักการทูตโซเวียตไม่ยอมออกมานอกอาคาร ทหารพรพจน์ จึงยิงปืนใส่กำแพงและอาคาร แล้วบุกเข้าไปข้างในฉุดกระชากลากตัวนักการทูตโซเวียตออกมา โดยมัดมือไพล่หลังเดินประจานไปตามถนน แล้วส่งเข้าไปยังสถานทูตฝรั่งเศส ที่ใช้เป็นค่ายกักกันนักการทูตของประเทศต่างๆ ก่อนที่จะส่งออกไปนอกประเทศ เมื่อเวียดนามมีแผนจะบุกล้างแค้นกัมพูชา โซเวียตจึงพร้อมที่จะให้ความสนับสนุน ขอเพียงอย่างเดียวเท่านั้น คือไล่พรพจน์เข้าป่าอีกครั้งให้ได้ และวันที่ หก มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เพียงสี่ปีเศษเท่านั้นที่เขมรแดงครองกัมพูชา รถถังของนายพลเกียบ ก็เหยียบล้อบดแผ่นดินชนเมืองพนมเปญ พร้อมกับแสนยานุภาพมากมายเพื่อล้างแค้นครั้งนี้ พรพจน์กับทหารที่ยอดเก่งของเขานั้น สู้พลางถอยพลาง ในที่สุดก็วิ่งหนีเหมือนหมาถูกน้ำร้อน ทั้งลูกพี่ลูกน้อง หลบเข้าไปตั้งหลักอยู่ตามชายแดนไทย ทหารโยเทียที่ว่ายอดเก่งนั้น ติดตูดนายพลพตเข้าป่าไปเลย พวกที่อยู่สู้นั้นคงเป็นพวกทหารธรรมดาของชาวกัมพูชา ที่บอกว่าไม่มีคุณภาพมากกว่า นั่นคือความเก่งของเขมรแดง ที่ว่าเก่งนั้น ก็คือฆ่าคนไปสามล้านกว่าคน เก่งเพราะทำกับคนไม่มีอาวุธมากกว่า เมื่อเฮงสำรินเข้าปกครองประเทศ เขมรแดงก็หนีเข้าไปอยู่ในป่าแถวชายแดนไทย นักรบเขมรแดงผู้เก่งกล้าก็ได้แต่หาปล้นคนไทยเลี้ยงชีวิตอยู่ตามชายแดนบ้าง สู้กับเวียดนามบ้าง แต่ก็จัดว่ามีกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเขมรห้าร้อยฝ่ายนั้น ต่อมาได้มีการขุดศพขึ้นมา เพื่อเอากระดูกมาไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งความโหดร้าย หลุมแล้วก็หลุมเล่า เป็นการประจานความเป็นฆาตกรของพวกเขมรแดง และผลการฆ่าล้างโคตรนี้ก็แพร่หลายไปทั่วโลก มันเป็นความสยดสยองที่สุดในขบวนการเข่นฆ่ากันของมนุษยชาติ ว่าคนชาติเดียวกันมันยังฆ่ากันได้ถึงเพียงนี้ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของพวกนาซีนั้น เป็นการฆ่าคนต่างเผ่าพันธุ์มากกว่า ไม่มีการฆ่าคนชาติเดียวกันอย่างกับเขมรแดง ชาวบ้านแถวโรงเรียนมัธยมตุลสแลงเล่าว่า เมื่อเขมรแดงปกครองประเทศอยู่นั้น จะมีศัตรูทางการเมืองที่เขมรแดงกล่าวหาถูกจับมาที่นี่ทุกวัน และถูกทรมานให้ยอมรับสารภาพว่าทำผิดอะไรบ้าง การทรมานด้วยการให้นอนบนเตียงเหล็ก มัดโยงเอาไว้กับเตียงแล้วใช้ไฟฟ้าช็อต นั่นเป็นวิธีการหลักที่เขมรแดงทำเป็นประจำ ขันชะเนาะตอกเล็บหรือการทรมานร้อยแปดวิธีนั่นเป็นส่วนประกอบ ทุกคืนจะมีเสียงร้องโหยหวนออกมาจากโรงเรียนทรมานแห่งนี้จนได้ยินกันทั่ว ต่างก็ปลงด้วยความเวทนา และคิดว่าสักวันหนึ่งอาจจะเป็นที่เราบ้างก็ได้ พนมเปญกลายเป็นเมืองร้างเพราะประชาชนถูกต้อนออกไปสัมมนา หรือออกไปเป็นกรรมกรทำไร่ ตามแต่ที่มันจะเห็นว่าอย่างไหนดี ผู้คนล้มตายลงไปทุกวัน พอเช้ามันก็เอารถเข็นใส่ศพขนคนที่ตายเมื่อคืนนี้มารวมๆกันแล้วก็เข็นหายไปทางด้านหลังเพื่อเอาไปฝังรวมกัน เมื่อเวียดนามเฮงสำรินยึดพนมเปญได้ เสียงร้องที่เคยได้ยินกันทุกค่ำคืนก็หายไป เพราะไม่มีการจับคนมาทรมานกันอีกแล้ว ฝ่ายรัฐบาลได้ขุดศพที่ฝังอยู่ด้านหลังโรงเรียน ปรากฏว่าพบหัวกะโหลกหลายพันหัว จึงได้เก็บเอามาขัดสีฉวีวรรณอย่างดี เอามาตั้งเรียงกันเอาไว้ เพื่อโชว์ให้ชาวเขมรและชาวต่างประเทศที่เดินทางเข้าไปเที่ยวในเขมร ได้รู้กันว่าระหว่างที่เขมรแดงปกครองประเทศนั้น ได้ฆ่าล้างโคตรเสียเป็นจำนวนนับล้านล้านคน ยามค่ำคืนบริเวณนั้นก็กลายเป็นดินแดนสนธยาไป ไม่ค่อยมีใครเดินผ่านกัน เพราะมีคนโดนกันมาแล้ว ยังร้องให้ช่วยบ้าง มีคนเดินออกมาบ้างแล้วก็หายไป คนที่เดินออกมานั้นถูกจองจำด้วยโซ่ตรวน ซึ่งความจริงไม่มีใครโดนจองจำด้วยโซ่ตรวนอีกแล้ว และอยู่ๆก็มีเสียงร้องโหยหวนออกมาจากในโรงเรียนตรงตึกที่มีการทรมานกัน เสียงมันร้องโหยหวนออกมาด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส เล่นเอาชาวบ้านแถวนั้นขนพองสยองเกล้าไปตามๆกัน ทหารเขมรเฮงสำรินมาอยู่ที่โรงเรียนมัธยมในคืนแรกนั้นเพื่อทำหน้าที่รักษา ต้องวิ่งกระเจิงออกจากโรงเรียนพร้อมด้วยปืนไปหาชาวบ้านเมื่อถูกหลอกหลอนจนอยู่ไม่ไหว มีเสียงร้องไห้บ้างเสียงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดบ้าง บางทีก็ปรากฏตัวแบบคนธรรมดา เดินเข้ามาหาทหารยาม บอกว่าจะบอกให้ว่ายังมีที่ฝังศพอีกร้อยศพที่ยังขุดไม่พบอีกจะพาไปเอาไหม ทหารยามก็ยอมให้พาไปดูเพราะอยู่กันหลายคน ชายคนนั้นก็พาไปชี้หลุมฝังศพที่มีต้นไม้เบญจพรรณขึ้นเต็มไปหมด และบอกว่าอยู่ตรงนี้แหละขุดลงไปก็จะพบ ครั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลากลับแต่โดยดี และก็ไม่หลอกไม่หลอนอะไร ทหารยามถามว่าชื่ออะไร ชายคนนั้นบอกว่าเขาคือร้อยโทสเมง ให้ไปดูรายชื่อคนตายในสมุดเล่มใหญ่ แล้วก็เดินหายเข้าไปในป่า ทหารยามก็ยังไม่เชื่อคิดว่าแกล้งหลอกกัน พอเช้าขึ้นมาจึงไปดูรายชื่อนักโทษการเมืองในสมุดเล่มใหญ่ ก็พบว่ามีรายชื่อร้อยโทสเมงพร้อมกับรูปถ่ายอีกด้วย มันเหมือนกับใบหน้าของคนเมื่อคืนนี้ไม่มีผิด ทหารยามบางคน ถึงกับจับไข้เพราะเมื่อคืนนี้เดินไปกับผีคุยกับผี และก็ยังไม่ยอมเชื่อว่าเป็นผี วิญญาณของคนเหล่านั้นบางดวงอาจจะลอยวนเวียนอยู่ด้วยความทุกข์ทรมาน สิงสู่อยู่ในที่นั่นไม่ไปไหน จนกว่าจะได้มีการแก้แค้นให้กับดวงวิญญาณ ด้วยการเอาตัวจอมเผด็จการที่สั่งฆ่าผู้คนมากมายเหมือนผักเหมือนปลานั้น ให้ถูกฆ่าดับดิ้นไป ครับและนั่นก็คือเรื่องราวของปีศาจที่โรงเรียนฆาตกรรมล้างโคตรกันเอง ก็ขออย่าให้เรื่องนี้มาเกิดขึ้นในประเทศไทยเลยก็แล้วกันครับ ตราบใดที่แผ่นดินยังไม่มีผู้บ้าอำนาจเหมือนเช่นเขมร ตราบนั้นแผ่นดินไทย ก็คือแผ่นดินอันสงบสุข ผู้คนเต็มไปด้วยศีลธรรมและการทำดีไปอีกนานเท่านานครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังปักหมุดมาโดยตลอดครับ คลิปนี้ปักหมุดก็ต้องลาไปก่อน แล้วเอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ